นี่คือจุดชมวิวอุทยานแห่งชาติ <coughs> ทองผาภูมินะครับ บรรยากาศดีมาก หน้าฝนบรรยากาศดีมากครับหมอกเต็ม สำหรับท่านที่ชอบท่องเที่ยวนะครับ เชิญชมอุทยานแห่งชาติ ทองผาภูมินะครับบรรยากาศดีมาก ป่าเขาลำเนาไพรกำลังสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มากนะครับ อุทยานแห่งชาติ ทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับท่านที่ชอบท่องเที่ยวนะครับ ชอบชม บรรยากาศ ป่าไม้สวยๆ นี่บรรยากาศในหน้าฝนนะครับจะมีหมอกเยอะ อุทยานแห่งชาติเนาะยกมือหน่อยสิเธอ ยกมือหน่อยสิ เออ นี่คือบรรยากาศในหมู่บ้านอีตอง นะครับ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นหมู่บ้านบนภูเขาสูง เป็นหมู่บ้านของชาวดอยนะครับ ทุกวันนี้ เขาจัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวบรรยากาศสวยงามมากนะครับ วันนี้ฝนตกมีหมอก หนา เต็มไปหมดนะครับ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการบรรยากาศที่นี่นะครับ ค่าห้องพักก็ไม่แพง อาหารอร่อยนะครับ บรรยากาศแบบ สุดยอดมาก บรรยากาศตอนเย็นนะครับที่หมู่บ้านอีตอง ตอนเย็น ฝนตกวันนี้ มีหมอก หนาสวยงามมากนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการ บรรยากาศอย่างนี้อย่าลืมที่บ้านอีตอง อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่คือบรรยากาศ หมู่บ้านอีตอง อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่บนยอดเขา ติดกับอุทยานแห่งแห่งชาติ อำเภอทองผาภูมิ ตอนนี้ตอนเย็นๆนะครับฝนตก แล้วก็บรรยากาศดีมากเลย มีหมอกหนาเต็มไปหมดมองอะไรแทบไม่เห็นนะครับ ในระยะใกล้ๆยังมองไม่เห็นเลย บรรยากาศดีสดชื่นมากนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยว ที่ต้องการบรรยากาศธรรมชาตินะครับ เชิญชมที่ หมู่บ้านอีตอง อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สวยงามมากครับ นี่คือหมู่บ้านอีตอง ปิดล็อกชายแดนพม่า ระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศพม่านะครับ ตรงนี้จะเป็น หุบเขานะครับ คล้ายๆทะเลหมอก แต่ตอนนี้ก็หมอกไม่เยอะเท่าไหร่ เป็นชายแดนที่ ติดต่อระหว่าง ประเทศไทยกับพม่า อากาศตอนนี้นะครับประมาณ เจ็ดโมงเช้า เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับ ใครต้องการท่องเที่ยว ภาพ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ เชิญที่ชายแดน ไทยพม่า หมู่บ้านอีตองปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสถานที่สวยงามมากครับ น่าท่องเที่ยว สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะครับ นี่คือบรรยากาศ ชายแดน หมู่ ของประเทศไทยกับพม่านะครับ ณ หมู่บ้านสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้ง หมู่บ้านอีตองปิล็อก เป็นพื้นที่ติดกันระหว่าง พม่ากับประเทศไทยเลยนะครับ เป็นชายแดนที่ มีหุบเขากั้นระหว่างพม่ากับประเทศไทย ตรงนี้จะเป็นหุบเขาที่เป็น ลงไปลึกมาก ก็จะเป็นทะเลหมอก ตรงนี้จะเป็น จุดกั้นระหว่างไทยกับพม่าเลยนะครับ นี่ก็เป็นทางลงไป แต่ปัจจุบันนี้เขาจะไม่ให้รถลงไป เพราะว่าจะมีเหตุการณ์ที่ยังไม่ปกติ สำหรับท่านที่ชอบธรรมชาติชอบ ชมบรรยากาศ นะครับ ในหน้าฝน ธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับ ขอเชิญชมที่ อีตองปิล็อกนะครับ ชายแดนไทยพม่า อำเภอการอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี สวยงามมากครับ น่าท่องเที่ยวมาก เนินเสาธงชายแดนไทยพม่านะครับ หมู่บ้านสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้ง อีตองปิล็อก ซึ่งเป็น หุบเขา ชายแดนกั้นระหว่างไทยกับพม่า อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับเป็นจุดหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวมาชมกัน และเป็นจุด จุดชมจุดหนึ่งของ การท่องเที่ยวที่นี่นะครับ จุดนี้จะเป็นยอดเขาสูงที่สุด
อันนี้คือฝั่งไทย
ฝั่งนี้เป็นฝั่งไทย เป็นภูเขาสูง แต่ฝั่งพม่ามันจะเป็นหุบเขานะครับฝั่งพม่า
แล้วก็มีหมอกเยอะที่ฝั่งพม่า
อันนี้คือธงชาติไทย หุบเขา มันจะเป็น ฝั่งนั้นจะเหมือนทะเลหมอก
คือฝั่งของพม่า
ฝั่งของพม่าเป็นหุบเขา เป็นหุบเขากั้นกลาง นะครับสวยงามมากสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาท่องเที่ยวธรรมชาติ ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี อย่าลืมแวะนะครับ หมู่บ้านสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งอีตองปีล็อก
เนินเสาธง
เนินเสาธง เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เก็บเก็บเครื่องอุปกรณ์หนักนะครับ มีรถเก่ามีรถแทรกเตอร์ มีเครื่องจักรกล ครับรถที่เขา เลิกใช้งานแล้วแต่เก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ ให้นักท่องเที่ยวได้มาดูนะครับ พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ที่ หมู่บ้านสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้ง ปีล็อก อีตอง
แล้ว
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี นะครับ มาดูชมเป็นอนุสรณ์นะครับ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ ที่เก็บไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ดู และได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ บริเวณนี้คือ จุดชมวิว ของอุทยานแห่งชาติดอยทองผาภูมินะครับ ภายในตัวอุทยาน <coughs> สวยงามมาก จะมองเห็น เขื่อนวชิราลงกรณ์อยู่ระยะไกลนะครับ ป่าเขาลำเนาไพรสมบูรณ์มาก สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการชมธรรมชาติ แวะมาได้นะครับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี น่าเที่ยวชมมากครับ มีลานตรงนี้เป็นบริเวณลานกลางเต็นท์ด้วย สามารถพักได้มีบ้านพักด้วย ราคาถูกๆนะครับ ธรรมชาติสวยงาม สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาตินะครับ อย่าลืม อุทยานแห่งชาติ ทองผาภูมิ เสียงจักจั่นเลไลนะครับ ตรงนี้ภายในบริเวณอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ เป็นสถานที่นักท่องเที่ยว มากางเต็นท์นะครับ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์มาก ทิวทัศน์สดใส น่าท่องเที่ยว สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมา อิ่มกับธรรมชาติ ที่ยังสมบูรณ์นะครับ อย่าลืมนะครับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ตรงนี้จะเป็นบริเวณกลางเต็นท์นะครับ กลางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติ ทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ก็จะจัดไว้ดีมากเลย ไม่มีป่ารกไม่น่ากลัวนะครับ อากาศก็เย็นสบาย กลางวันก็ก็ อยู่ได้นะครับ กางเต็นท์แล้วอยู่ได้เลย นะครับ มีต้นไม้ใหญ่ๆ เป็นร่มเป็นเงาดีมากเลย เสียงจักจั่นเลไลเสียงแซ่ น่าท่องเที่ยวนะครับ มาชมธรรมชาติ สำหรับผู้มี ใจนิยมรักธรรมชาตินะครับ มานอนกางเต็นท์ก็ได้ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิว เนินช้างเผือก จุดชมวิวที่สวยงามมาก อีก อีกบริเวณหนึ่งนะครับ นี่คือจุดชมวิว เนิน เนินช้างเผือก ตรงนี้เป็นบริเวณเนินช้างเผือกนะครับ ป่าไม้ร่มรื่นดีมาก แล้วก็เป็นสถานที่กางเต็นท์ด้วย นะครับ สถานที่กางเต็นท์สำหรับนักท่องเที่ยว เสียงจิ้งหรีดเลไลร้องดังสนั่นเลยนะครับ เขาจัดได้ดีมากภายในอุทยาน น่าพักผ่อน วันหยุดสุดสัปดาห์ และนักท่องเที่ยว ผู้นิยมไพรนะครับ กับธรรมชาตินะครับ มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น ห้องน้ำสะอาดนะครับ น่าพักผ่อนมาก นะครับ ถ้าใครว่างๆนะครับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง สำหรับผู้ต้องการรักธรรมชาติและความสงบครับ ตรงนี้คือ บริเวณอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้าเป็นป้ายของอุทยาน แห่งชาติทองผาภูมิ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวนะครับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิอยู่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ เป็นสถานที่น่าท่องเที่ยวมาก เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีสภาพ ป่าธรรมชาติสมบูรณ์มาก น่าท่องเที่ยวนะครับ สำหรับ ท่านที่ ต้องการ ชมภัยท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ สุดทางรักครับ เป็น คาเฟ่ ริม เขื่อนอุทยาน แห่งชาตินะครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์ ตอนนี้ฝนกำลังตกหนักเลยนะ นะครับ ตรงที่มองเห็นลิบๆนั่นก็คือ เขื่อนนะครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์ เป็นเขื่อนน้ำขนาดใหญ่มากเลยนะ ที่จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้ฝนตกมองไม่ค่อยเห็นนะ บรรยากาศดีมากเลยครับ ตอนนี้คุณเธอกำลังทานอาหารอร่อยไหม ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว อยู่คาเฟ่นะครับ ตอนนี้อยู่คาเฟ่ มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวเปล่า มีลูกชิ้น นะครับ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือน่าอร่อยมาก ถ้าแวะมาก็อย่าลืมนะครับ คาเฟ่สุดทางรัก ริมเขื่อนวชิราลงกรณ์ ทองผาภูมิกาญจนบุรี นี่คือเขื่อนวชิราลงกรณ์ หรือเขื่อนเขาแหลมแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนชื่อเขื่อนเขาแหลม ปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์ นะครับกว้างใหญ่มากตอนนี้ เนื้อที่กว้างใหญ่มาก ตอนนี้อยู่คาเฟ่ สุดทางรักนะครับ ตอนนี้ฝนตกนิดหน่อยฝนกำลังตกพอพรำๆทำให้มองดูเขื่อนไม่ชัด
ข้างล่างคือสวนทุเรียนนะคะ
ข้างล่าง
สวนทุเรียนค่ะ
ข้างล่างคาเฟ่นี่ก็จะเป็นสวนทุเรียน กำลังเจริญเติบโตมาก เยอะมากครับสวนทุเรียนตั้งเป็น น่าจะเป็นร้อยๆต้น หลายร้อยต้น ปลูกอยู่ริมเขื่อนพอดี ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะคาเฟ่สุดทางแล้วก็มาชม บริเวณเขื่อนตัวนี้นะครับ ซึ่งจะกว้างกว่าที่อื่นมาก แล้วก็ชมสวนทุเรียน ทานอาหารก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยๆไปด้วย อย่าลืมนะครับ นี่คือบรรยากาศอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ บรรยากาศในบริเวณในภายในอุทยาน บริเวณนี้เป็นบริเวณกางเต็นท์นะครับบริเวณที่เจ้าหน้าที่เขาจัดให้สำหรับนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ สวยงามมากครับกางเต็นท์บริเวณ ริม ริมน้ำตกเลยนะครับ นั่งชมบรรยากาศชิลๆริมน้ำตก น้ำตกไหลทั้งคืนนะครับนอน ใครที่กางเต็นท์ริมน้ำตกก็ นอนฟังเสียงน้ำตก ทั้งคืนเลย บรรยากาศดีมากครับบรรยากาศสวยงาม นะครับบรรยากาศสวยงามมาก ต้นไม้ร่มรื่นมากนะครับ อันนี้ก็ เป็นเต็นท์ที่เรามากาง นอนพักกันเมื่อคืน ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ฝนก็กำลัง ฝนตกปล่อยๆนิดๆหน่อยๆ บรรยากาศดีมากครับขอเชิญนะครับที่ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรี นี่คือบรรยากาศ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับภายในอุทยาน จะมีน้ำตกสวยงามมาก และมีลานกางเต็นท์สนามหญ้านะครับ สนามหญ้า ลานกางเต็นท์มากมายเลยบรรยากาศดีมากครับ มีพื้นที่สำหรับให้พักผ่อนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย และกางเต็นท์ริม ริมน้ำตกด้วยนะครับ นอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนเลย นะครับท่านที่สนใจนะครับ ชมบรรยากาศชิลๆสวยงามสวยงามในวันหยุดสุดสัปดาห์ เชิญอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณน้ำตกบริเวณลานกางเต็นท์ ที่นักท่องเที่ยวจะมากางเต็นท์ริมน้ำตก นอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนนะครับมีลานกางเต็นท์ที่สวยงามมาก บรรยากาศดีมาก ต้นไม้ก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับ นอนชิวๆริมแม่น้ำตก นอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนเลย สวยงามมากครับ อย่าลืมนะครับอุทยานแห่งชาติ เขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรี นี่คือจุดชมวิว อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ ตรงนี้จะอยู่ริมเขื่อนพอดีนะครับ มีแม่น้ำกว้างมาก ตรงนี้เป็น เป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยเป็นที่กางเต็นท์ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการที่จะมา พักผ่อนหย่อนใจ ชมทิวทัศน์นะครับ บรรยากาศสวยงามมาก เขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมนะครับมันจะเป็นเขื่อนเดียวกัน แต่ก่อนชื่อเขื่อนเขาแหลมเดี๋ยวนี้ เขาเปลี่ยนเป็นชื่อเขื่อนวชิราลงกรณ์ เนื้อที่กว้างใหญ่มากครับ เป็นที่ตกปลาและเป็นที่ท่องเที่ยวของ พวกที่ล่องแพเยอะ มาล่องแพกันเป็นเป็นทีมก็เยอะมาก ตรงนี้จะเป็นของอุทยานนะครับที่เขาให้มากางเต็นท์อยู่ริมแม่น้ำริม
ล่องแพไม่ได้ตอนนี้
ริมเขื่อน แต่ตรงนี้จะไม่มีล่องแพล่องแพจะอีกฟากหนึ่ง สวยมากครับน่าท่องเที่ยวมากครับ นี่คือตรงบริเวณ ที่นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์และเป็นบ้านพักของ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ ตรงนี้ติด ติดเขาเรียกว่าเป็นทะเลสาบเป็นเขื่อนนะเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลม ซึ่งบรรยากาศสวยมากครับ บรรยากาศ ริมเขื่อน สำหรับท่านที่ต้องการพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุด นะครับมาพักที่เขื่อน ที่วนอุทยานเขาแหลมซึ่งจะมีบ้านพักอยู่ราคาประมาณ
หนึ่งพันถึงสองพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพัน ถึงสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยมากครับน่าท่องเที่ยว มาชมทิวทัศน์กัน ตรงนี้จะเป็นบริเวณบ้านพักนะครับบ้านพัก สำหรับนักท่องเที่ยว บ้านพักน่า อยู่มากครับ
คืนละสองพัน
คืนละ สองพัน สองพันห้าร้อย และ หนึ่งพัน ก็มี สำหรับที่ต้องการมาท่องเที่ยวเป็นครอบครัวก็มีนะครับ หลังใหญ่ก็มี
หลังใหญ่สองพันห้า
หลังใหญ่ สองพันห้าร้อย ทั้งครอบครัว เป็นพื้นที่ติดกับเขื่อนเลยนะครับ มองดูทิวทัศน์สวยงามมากเลย มองเห็นทิวทัศน์มาท่องเที่ยวริม ฝั่ง ได้เลยนะครับ ฝั่งน้ำถ่ายรูปถ่ายอะไรสวยงามมากครับ นี่คือบริเวณบ้านพักและลานกลางเต็นท์นะครับ
บ๊ายบายพักแล้วนะคะหนึ่งคืน
นี่คือสะพานมอญนะครับสะพานมอญ ที่อำเภอสังขะ กาญจนบุรี เป็นสะพานมอญสะพานไม้ที่ยาวมากนะครับ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอสังขะ มีที่พัก ในน้ำ เป็นรีสอร์ทนะครับเป็นที่รีสอร์ทที่พัก สำหรับผู้ที่ชอบท่องเที่ยวนะครับชอบบรรยากาศธรรมชาติ นอนในเรือนแพนะครับ สวยงาม น่าพัก ท่านที่อยากจะ เปลี่ยนบรรยากาศมาพักใน เรือนแพบ้างก็ ครับมาที่ สะพานมอญอำเภอสังขะ เป็นทิวทัศน์ที่สวยมากครับ แวดล้อมด้วย หุบเขา มีอาหารที่พักพร้อม มีเรือให้ท่องเที่ยวได้นะครับ สวยงามมากนะครับ